ค่ะ
เขาจะถามถึงงบประมาณไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาลตลอดนะครับว่านั่นคือเด็กเยาวชนที่เข้ามาพูดถึงก็คือว่าทำยังไงเขาต้องการได้อุปกรณ์การกีฬา ทำอย่างไรเขาจะมีสนามให้เขาได้ ออกกำลังกายกันนะครับอันนั้นก็คือเป็นปัญหาที่เด็กและเยาวชนนั่นแหละกลายเป็นว่าผมมองสะท้อนออกมาว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางที่ยังให้ความสนใจน้อยไปนิดหนึ่งแต่เวทีนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยมันสะท้อนออกมาว่าเด็กอยากได้ เด็กอยากได้อยากทำ อยากได้อุปกรณ์การกีฬาซึ่งเข้าไปเล่นนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนสนใจมากนะครับแต่สิ่งที่ในห้องประชุม ในข้อที่สี่ครับที่โต้เถียงกันก็มากก็คือว่ามันจะเป็นไปได้หรือ และสุดท้ายก็คือฝากให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะทำยังไงครับ ที่ให้ เด็กนักเรียนของเรานะครับ รักถิ่นบ้านเกิดของตัวเอง ตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ ได้คะแนนมามากที่สุดเลยครับท่านอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะซึ่งอันนี้ต้องถามอาจารย์ปิ่นนะคะว่าแล้วผลโพลที่ออกมานะคะทั้งของผู้เข้าร่วมการประชุมแล้วก็ของคนที่เข้าร่วมในกลุ่มย่อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตรงกับที่ทางท่านนายกวิเศษเนี่ยได้เอ่อเล่าบรรยากาศในห้องไหมคะ
ก็ก็ตรงกันนะครับ ในประเด็นในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนนี่นะครับซึ่งมีข้อเสนอที่ยกร่างขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยห้าข้อด้วยกันนะครับซึ่งในข้อนี้เนี่ยในในในข้อเสนอด้านของการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนนี่นะครับทั้งห้าข้อนี้นะครับ ทุกข้อเนี่ยมีความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมประชุมจากทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานนี้ลงทะเบียนของคนที่มาร่วมประชุมเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย ประมาณเก้าร้อยคนที่ที่เป็นผู้ร่วมประชุมนะครับแต่ว่าจะมีทีมนักวิชาการอยู่ด้วยอีกประมาณสักสองร้อยกว่าคนรวมเป็นพันกว่าคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากเก้าร้อยคนเนี่ยมีคนที่ตอบแบบสอบถามแสดงความคิดเห็นมาเนี่ยถึงประมาณร้อยละหกสิบนะฮะประมาณเกือบเกือบหกร้อยคนนะฮะ
ค่ะ
ในหกร้อยคนเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอยู่ในระดับมากถึงมากที่สุดเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดก็คือแปดสิบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ
โอ้สูงมากเหมือนกันนะคะ
ร้อยละแปดสิบหกมากสุดก็คือแปดสิบแปดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับที่ท่านนายกวิเศษพูดถึงเมื่อกี้ว่า สิ่งที่เป็นข้อเสนอที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสร้างพื้นที่สร้างสรรค์หรือลานกิจกรรมอย่างน้อยหนึ่งพื้นที่ในตำบลเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้ทำกิจกรรมอันนี้ก็ผู้ร่วมประชุมทุกท่านเนี่ยก็เห็นเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับในส่วนของเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ผลโหวต
ห้องห้องย่อยนะฮะในห้องย่อยแต่ก็ไม่ไม่ใช่ในห้องย่อยนี่ไม่ใช่อันดับหนึ่งนะฮะเป็นห้องอันดับที่สองนะครับในห้องย่อยแต่ในอันดับหนึ่งของห้องย่อยคือเรื่องของการที่จะทำให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของท้องถิ่นโดยการมีข้อเสนอให้จัดทำหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งก็คืออย่างที่พี่วิเศษได้พูดถึงก็คือการทำสร้างจิตสำนึกรักท้องถิ่นขึ้นมานะคะอันนี้ก็
ครับ ใช่ครับ โดยผ่านกระบวนการของการเรียนรู้
ค่ะแล้วก็ทำ
เรื่องของท้องถิ่นของตัวเองนะครับ
ค่ะค่ะก็ ร่วมมือกับสถาบันทางการทางการศึกษาในชุมชนนะคะก็เป็นทั้งสองประเด็นที่ทั้งสองเรื่องนะคะที่ในประเด็นเรื่องของ
ครับ
เด็กและเยาวชนเนี่ยให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์เองหรือว่าเป็นการสร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดนะคะร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างๆนี้
การเรียนรู้ ครับ
นอกจากเราต้องขอบคุณนะคะ ท่าน นายกวิเศษยาคายนะคะนายกอบตวังน้ำคูที่มาเล่าบรรยากาศเรื่องของ ข้อเสนอนโยบายการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนทีนี้เนี่ย
ปฏิญญาพิษณุโลก โดยเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ประกาศณเมืองพิษณุโลก จากกระบวนการส่งเสริมเพื่อผลักดันชุมชนท้องถิ่นให้มีศักยภาพในการบริหารจัดการตนเอง โดยเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง หรือที่เรียกกันว่าเครือข่ายตำบลสุขภาวะ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้สนับสนุนให้กระบวนการดังกล่าวดำเนินไปบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วม นำไปสู่ศักยภาพที่สูงขึ้นในการออกแบบการบริหารจัดการด้วยตนเองของชุมชนท้องถิ่น ภาพที่เด่นชัดก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ปฏิบัติภารกิจตามที่กฎหมายกำหนด ขณะเดียวกันก็ได้สร้างนวัตกรรมในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ การสร้างสรรค์แนวทางการบริหารจัดการแบบใหม่ๆส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อสุขภาวะของประชาชน และแนวทางการบริหารจัดการดังกล่าวได้ขยายไปยังพื้นที่อื่น เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ประกอบไปด้วยแปดจังหวัด ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์ตากพิจิตรเพชรบูรณ์และพิษณุโลก กระบวนการดังกล่าวได้ขยายทั้งแนวคิดและการดำเนินงานในพื้นที่เครือข่ายอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง ซึ่งเป็นโอกาสที่เครือข่ายได้มีการผลักดันให้การดำเนินงานสามารถพัฒนาเป็นนโยบายสาธารณะในระดับตำบลระดับเครือข่ายระดับจังหวัดและระดับประเทศ การขยายตัวของเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่จากภายในพื้นที่ ภายในเครือข่ายได้ขยับไปสู่การร่วมกัน กำหนดเป็นนโยบายสาธารณะอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในวงกว้าง เป็นผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้เห็นผลดีของกระบวนการการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องมากว่าสองปี ของเครือข่ายตำบลสุขภาวะ เวทีนโยบายสาธารณะระดับเครือข่ายภาคเหนือตอนล่าง ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงเกิดขึ้นจากการรวมพลังของเครือข่ายตำบลสุขภาวะ เพื่อรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอต่อร่างข้อเสนอนโยบายสาธารณะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ นักวิชาการในพื้นที่ และสถาบันการศึกษา ผู้แทนจากองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการหนุนเสริมชุมชน ท้องถิ่นน่าอยู่ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อขับเคลื่อนไปสู่การสร้างกระบวนการประสานและต่อรองกับกลไกของรัฐ ต่อยอดและเชื่อมโยงให้เป็นนโยบายระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ผลจากการระดมสมองถกแถลงเพื่อหาฉันทามติของเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง และผู้ที่เข้าร่วมประชุมต่อร่างข้อเสนอนโยบายสาธารณะที่ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ สามารถขับเคลื่อนให้เกิดขึ้น ได้ในเจ็ดประเด็นคือ ด้านการจัดการภัยพิบัติ ประเด็นที่สองด้านการจัดการสวัสดิการสังคมโดยชุมชน ประเด็นที่สามด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านที่สี่คือด้านการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน ด้านที่ห้าด้านการบริหารจัดการท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม ด้านที่หกด้านเกษตรกรรมที่ยั่งยืน และด้านที่เจ็ดคือด้านระบบ สุขภาวะของชุมชน